เอา เขมรเดือดร้อนหนักมาก มันสำปะหลังอะเอาออกมาจากประเทศไม่ได้ อ้อมไปยังประเทศลาว เนี่ยไปด่านลาวไง เพราะว่าด่านไทยปิดหมด ผ่านด่านไทยไม่ได้ ผ่านด่านลาว ลาวก็เข้าไทย มันจะไปยากตรงไหน เขมรเดือดร้อนหนักมาก หาหนทางส่งเข้าไทยให้ได้ เกษตรกรไทยร้องไห้หนักอะ บอกเลยแบบเนี้ย เจอแบบเนี้ยเข้าไป ฝากกดแชร์ไปถึงผู้มีอำนาจหน่อยครับ
เอานะครับผม ตอนนี้ชาวเขมรนะครับ เดือดร้อนหนักมากนะครับ มีมันสำปะหลังก็ไม่มีที่ขาย ตอนนี้นะครับ ล้นตลาด ล้นประเทศเขมรหมดแล้วนะครับ เพราะไม่มีที่ส่ง แต่สุดท้ายนะครับผมก็ใช้นะครับ ประเทศลาวเป็นทางผ่านนะครับผม เพื่อที่จะนำสินค้าหรือว่ามันสำปะหลังแห้งนะครับ นำเข้าสู่โรงงานประเทศไทย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ล่าสุดพี่น้องนะครับ เขมรเจอทางตันนะครับ เจอทางตันแล้ว ตอนนี้ต้องได้เอาด่านลาวนะครับ เป็นทางผ่าน คือจั่งเมื่อก่อนนะครับ ตอนหนึ่งนะครับเนาะ ตอนที่ว่ามีปัญหากัน ชาวเขมรนะครับเนาะ ชาวเขมรใช้ประเทศลาวเนาะ เป็นทางผ่าน คือจั่งขนสินค้าต่างๆ เนาะ และตอนนี้นะครับผม ชาวเขมรก็เริ่มเดือดร้อนนะครับ เพราะบ่มีที่ขาย มันสำปะหลังเต็มเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดด่านนะครับพี่น้อง ก่อนที่จะปิดด่านเนาะ ชาวเขมรก็เอามันสำปะหลังนะครับ เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ส่งเข้าประเทศไทยอย่างเดียว และในตอนนี้นะครับผมเนาะ ชาวเขมรบ่สามารถที่จะส่งเข้าประเทศไทยโดยตรงได้ ก็เลยใช้ด่านลาวหรือว่าประเทศลาวนะครับ เป็นทางผ่าน เพื่อจะส่งสินค้าหรือว่ามันสำปะหลังต่างๆ นะครับ เข้าสู่โรงงานประเทศไทย เพราะที่เขมรนะครับบ่มีโรงงาน ก็เลยส่งเข้าประเทศไทย คือเมื่อก่อนนะครับ ชาวเขมรท้าประเทศไทย ท้าคนไทยว่า ถ้าเก่งจริง ถ้าแน่จริง ก็ปิดไปเลย 100 ปี 1000 ปี ก็ปิดไปเลยด่าน ท้าประเทศไทย ท้าคนไทย แต่คนไทยเอาจริงตอนนี้นะครับ สุดท้ายก็ต้องหาทางนะ เพื่อที่จะส่งสินค้าหรือว่ามันสำปะหลังต่างๆ นะครับ เข้าสู่ประเทศไทย คือบ่ขนเข้าประเทศจีน หรือว่าประเทศที่ว่าตัวเองอะหลงใหลนะ คือเมื่อก่อนชาวเขมรก็บอกว่าบ่ง้อประเทศไทยนะครับ ก็คือหันหน้าเข้าสู่จีนนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้จีนก็บ่สนใจนะ จีนก็บ่สนใจเขมรแล้วนะครับ เพราะว่าเขมรเชื่อใจบ่ได้ เพราะว่าเขมรเนี่ยเชื่อใจบ่ได้ ก็เลยนะครับผม ตอนนี้เฮ็ดให้ชาวเขมรเนี่ย เจอทางตันนะครับ เจอทางตันและบ่สามารถที่จะส่งสินค้าเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับผม ก็เลยใช้ด่านลาวนะครับ เป็นเครื่องมือขนส่งสินค้าต่างๆ นี่แหละครับผม ถ้าไผบ่ท้านะครับ ถ้าไผบ่ท้า มาท้าคนไทย พอคนไทยเอาจริงแล้วเป็นจั่งใดบาดนี้ เห็นแล้วบ่บาดนี้ ฤทธิ์ เห็นแล้วบ่บาดนี้ บอกแล้ว อย่าท้าคนไทย อย่าท้าระบบคนไทย ถ้าเขาเอาจริงก็คือเขาเอาจริงนะ และเขาบ่มีทางที่จะใจอ่อน และในวันนี้นะครับ คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือไผล่ะ เขมรเอง ประเทศไทยเขาเจ้าเดือดร้อนบ่ บ่ได้เดือดร้อนหยังเลยนะครับ เพราะหยัง ประเทศไทยนะครับ เป็นคนผลิตสินค้าทุกอย่าง และเขาบ่ได้ส่งออกแค่ประเทศเขมรประเทศเดียวนะ เขาส่งออกหลายประเทศ บ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าพม่านะครับ พม่า หรือว่ารัสเซีย มาเลเซีย ต่างๆ หลายประเทศนะครับ ที่ว่าทางประเทศไทยนะครับผมส่งออกสินค้านะ บ่ได้มีแค่ประเทศเขมรประเทศเดียว สิ่งที่ชาวเขมรนะครับทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ อยากให้คนไทยน่ะมีผลกระทบนะครับผมต่อสินค้า เพราะว่าเขาเชื่อว่าสินค้านะครับ คือส่งเข้าแค่เขมรประเทศเดียว แต่ที่จริงแล้วนะครับ มีหลายประเทศนะ มีหลายประเทศในอาเซียนนะครับ ส่งออกทั่วโลก เบิ่งการตลาดของเขา มันบ่ได้แม่นน้อยๆ บ่ซั้นเขาก็บ่กล้าที่จะผลิตสินค้าออกมามื้อหนึ่งได้หลายตันนะ จงจำไว้นะครับ ถ้าเขาบ่มีการตลาด หรือว่าเขาบ่มีที่ส่งออก เขาก็บ่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้หลายขนาดนี้นะ คือเบอร์ 1 เลยนะ ในอาเซียนเนี่ย เรื่องของการผลิตสินค้าก็คือประเทศไทยนะครับ ทุกอย่าง ชูรสอีหยังต่างๆ เนี่ยเนาะ ของใช้นะครับ ของใช้ภายในบ้านต่างๆ เนี่ย ก็คือไทยผลิตเอง และใช้ภายในประเทศเองนะ คิดเบิ่ง บ่ได้แม่นธรรมดานะ กว่าจะเฮ็ดได้แบบนี้นะ มันบ่แม่นง่ายๆ นะ ฉะนั้นแล้วให้เขมรเบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ เบิ่งเป็นตัวอย่าง และอย่าท้าคนไทยอีกนะ เห็นบ่ ตอนกระทบตอนนี้เห็นบ่นะ เห็นบ่นะครับ แม้กระทั่งมันสำปะหลังเองก็ยังบ่สามารถที่จะส่งโดยตรงเข้ามาได้ ก็คือใช้ประเทศไทย ประเทศลาวนะครับผม เป็นทางผ่าน เพื่อที่จะนำส่งสินค้า เพื่อที่จะบ่ให้สินค้าเน่าเหม็นเข้าประเทศเขมร นี่แหละครับ ผลกรรมที่ตัวเองสร้างไว้นะครับ สร้างไว้แบบใดก็ได้ฮับแบบนั้น แล้ววันนี้จะมาโทษประเทศไทยบ่ได้นะ ต้องเบิ่งที่ตัวเองนำ เพราะว่าตัวเองก็บ่แม่นย่อย ถ้าคนอื่นนี่ท้าเอา ท้าเอา แต่พอเขาเอาจริงแล้ว หน้าหงอย ไปบ่เป็นเลยตอนเนี้ย ชาวเขมรนะครับ คือเมื่อก่อนก็ต้องพึ่งพาประเทศไทยนะครับผม มีหยังก็ส่งเข้าประเทศไทยเนาะ ก็คือในเรื่องของการค้านะครับ ระหว่างประเทศเนาะ ก็คือมีการทำสัญญาร่วมกันนะครับผมเนาะ ระหว่างประเทศนะครับ ประเทศไทยก็ต้องส่งนี่เข้าไปนะครับ แล้วประเทศเขมรก็ต้องส่งนี่เข้ามานะครับ แบบคือสลับกันจั่งซี้ครับผม อันนี้คือการค้าระหว่างประเทศนะครับ การค้าระหว่างประเทศเนาะ และชาวเขมรตอนนี้นะครับ บ่มีที่ส่งออกสินค้านะครับ มีหลายอย่างเลย บ่ว่าจะเป็นข้าวสารนะครับผม หรือว่าข้าวสารหรือว่าข้าวเปลือกนะครับผม แล้วก็มันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังเนาะ ที่บ่สามารถที่จะเอาเข้าในประเทศได้นะครับ ประเทศไทยได้ นี่นะครับผม เฮ็ดให้ชาวเขมรตอนนี้นะครับ ตกอยู่ที่ระกำลำบากนะ นี่แหละครับผมเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวลำก็จะขอฝากกันไปแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม